ดีครับทุกคนวันนี้นะครับส้มโออยู่ที่นี่เลยสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นของจังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้เรามาตรวจเช็คแล้วก็ส่งมอบนี่เลย อุปกรณ์สำนักงานนะมีหลายรายการมาก มีตั้งแต่เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องปริ้นไปจนถึงแล็ปท็อปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าข้างในจะเยอะแค่ไหนนะ ตามมาดูกันเลย นี่ไม่ใช่แค่การจัดส่งธรรมดา นี่คือปฏิบัติการสายฟ้าจากขอนแก่นคลังนานาธรรม ภารกิจวันนี้ไม่ใช่เล่นๆ เพราะนี่คือการจัดส่งสายด่วนดูเดือด จากบริษัทขอนแก่นคลังนานาธรรมจำกัด จัดส่งอุปกรณ์สำนักงานแบบครบครัน ไม่ว่าจะเป็นแล็ปท็อป เครื่องปริ้นหรือว่าจะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ ทุกชิ้นถูกแพ็คอย่างแน่นหนา พร้อมจัดส่งด้วยทีมงานมืออาชีพ และรถขนส่งที่พร้อมทะยานไปทุกเส้นทาง ภารกิจเสริมพลังให้ออฟฟิศของคุณ ให้ทำงานได้เร็วขึ้น แรงขึ้น และไม่มีสะดุด สนใจติดต่ออุปกรณ์สำนักงานติดต่อพวกเราได้เลย